ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเจียร์ไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อ Perfect ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องเจียร์ขนาด สี่ นิ้วนะครับ เป็นรุ่นแบบมือจับนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีตัวเครื่องกาดบังใบ ตัวถอดใบนะครับ ตัวนี้จะปรับรอบไม่ได้นะครับ จะเป็นเครื่องเจียร์ไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวหมุนรอบเครื่องให้ดูหน่อยโอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กฟังเสียงกัน ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็พับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ